สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่สนาม อินดัสสเตเดียมหัวหมาก จะ มา เล่นฟุตบอลนะครับใครเจ๋งก็ทักมาหาผมได้ครับ ใครที่คิดว่าเจ๋งนะครับ นี่เล่นบนมือถือนะครับ ชุดน้ำเงินนี่ก็จะเป็นทีมหนุ่ม NKAFC ปล่อยโอกาสให้ยิงก่อนครับ จับบอลได้แล้ว ย้อนกลับ ออกขวา ลากเข้ามาจ่ายตรงกลางไป ซัดไกล โอ้โหเซฟได้ครับ ขอแสงนิดนึงครับขอแสงนิดนึง ขอแสงนิดนึง ฮึบ ทะลุไหมครับทะลุแล้วครับ ยิง เรียบร้อยครับ1 เมตรครับ จ่ายนี่ลูกทะลุช่องครับ กองหลัง ลิงก์ได้ครับลิงก์ได้ครับลิงก์หาผมได้ครับใครเจ๋งลิงก์หาผมได้ทักมาเลย ออกซ้ายมาครับ นี่ครับ โอ้โหไม่ผ่าน แต่เรา จ่ายลูกนี้แล้วก็ โอ้โหกรรมการ เรียบร้อยไหมไม่เข้า ประตูนี้เหนียวครับเหนียวครับเหนียวมากเลย ปล่อยเอาไปเอาไป ออกวางด้านซ้าย นี่เนี่ย โอ้โห เอาบอลล่ะ ก็มั่วๆไปครับผม โหยิงนก ไม่ทะลุ ไม่ทะลุ ใครเอาแบ็คไปเล่นกองหน้าวะ ไม่เอาครับเอาตัวนี้ครับเปลี่ยนตัวครับเอาตัวนี้ลงไปครับโอ้โหพลังงานน้อยจังวะ เปลี่ยน2ตัวเลยครับทีเดียว มันไม่เหมือน เหรียญยากเว้ย มันไม่เหมือนจอยครับ ถ้าเป็นจอยเกม กดง่ายกว่าครับ มั่วเหมือนกัน เฮ้ยออก หน้าหายครับ แม่ ยิงอะไรของมึงวะ โอ้โห เน็ตช้าเว้ยเน็ตสะดุดครับดูภาพแล้ว ฝนตกนิดนึงครับ เน็ตบ่ดีว่ะ เฮ้ย เดี๋ยว กูอ่อนเหมือนกันนี่หว่าแม่งยิงได้ ไม่เหลือครับ เพิ่งเปลี่ยนออกมาครับตัวนี้ครับ โอ้โหดูการแตะโอ้โหสไลด์ไปโดน เอาภาคภาษาอะไรของมึงวะ ทุ่มไกลครับทุ่มไกล โอ้ยนี่พลังงานไม่มีเลยครับ ดูดิขึ้นจุดแดง ไม่จ่ายนะมึง ขยันวิ่งนะครับขยันวิ่ง ออก ขอเม็ดหนึ่งครับ ขออีกเม็ดหนึ่งครับขออีกเม็ดหนึ่ง การชิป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  โอ้โหไม่ออกมาให้กูว่ากู จะชิปหน่อยเมื่อกี้นี่ โอ้โหโค้ดมึงมันดำจังวะ นี่ครับอันดับหนึ่งครับแข่ง4ชนะ4ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ